ดีค่ะ สวัสดี สวัสดีสุภูสุคนใส่แมสไว้ สวัสดีจ้า นี่ก็มาพบกับพี่ป่าอีกแล้วเนาะ วันนี้ก็มาสร้างความโชคดี กันจ้า อย่าไปไกลเด้อตอนนี้อยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้านพาเด็กๆพาลูกๆมา มา มาออกกำลังกายเนาะ คุณแม่ก็ไลฟ์สดเนาะเออเพราะว่าเป็นวันที่ว่า เป็นวันที่ดีหรือว่าเป็น วันหยุดของเราเราก็จะเออพาเด็กๆมา ออกกำลังกายชุดออกกำลังกายของคุณแม่เนาะอันนี้ <laughs> นี่ชุดพาลูกมาเด้อ อ่าอันนี้ชุดพาลูกมาก็จะใส่แมสออกนอกบ้าน สวัสดีจ้าสุขุสุคนใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
กดไลค์
ปิดไว้ก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
กดติดตามไม่ใช่
กดติดตามกด subscribe
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีติดตามกับ subscribe
ไม่ ไม่ติดตามอันนี้ก็มา ที่สนามเด็กเล่นจ้าอันนี้น้องมามีนะคะ
มันอยู่ในช่องยูทูบ
อันนี้น้องโอริค่ะ ใส่แมสด้วยนะเพราะว่า
มันร้อนอ่ะมันร้อนปาก
ช่วงนี้เราจะออกจากบ้านสิ่งที่เราจะทำก็ต้องใส่แมสนะจ๊ะทุกคนใส่แมสเนาะออกนอกบ้าน
ร้อนปาก
สวัสดีสวัสดีวันนี้มาใน Day เก้า สร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์ของเรากันจ้า นี่พี่ปาก็จะมาแบ่งปัน มาส่งต่อในการที่เราเรียนรู้มาและจะสร้างความโชคดีให้กับตัวเรา วันนี้ถ้าพี่ปาไม่ได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหรือว่าพี่ปาไม่ได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันของครูสิตา ในอดีตก็จะเป็นคนแบบว่าใจหายงดเงียด โมโห เป็นคนอารมณ์ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่เห็นหน้าตาหน้าตาดีดีแต่ในอดีตก็ไม่ได้น่าไม่อารมณ์ไม่ค่อยดีเพราะว่า เราจะเป็นคนคิดเยอะแล้วก็ ชอบคิดมากปวดหัว แต่เมื่อเรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการที่เราได้เรียนรู้คลิปครู มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นที่เรายังไม่ตาย
แม่แล้วของหนูล่ะ
อะไรนะลูกเอา
แล้วของหนูอันนี
ของหนูอะไร
้
ของหนูจะเล่นนี่บ่ เล่นนี่เหรอ
เอานี้มา
เอามันไม่ใช่ของเล่นเอา
หนูต้องไปใส่
มันไม่ใช่ของเด็กเออ
เอาแม่
เอา เอามา เอาหนูมานั่งนี่แหละ
เอาลูกก่อน
อืม เอากันเลยกันเลยมาไม่เก่งเออเก่งมากเลย
อยากเอา
เออมันไม่ใช่ของเด็กค่ะ อ่ะเออเก่งมากจับจับไว้เออจับไว้จับนี่ไว้เนี่ยนะ
เอาแม่
ฮะ เก่งค่ะเก่งค่ะ อืมญาติแม่เนาะ จะมาพามาทำมาดูธรรมชาติเออ <laughs> สวยนะคะสวยนะคะทุกคน อ่ามาต่อค่ะ อืม ใส่แมสถือด้วยถือโทรศัพท์ด้วยเนาะมาต่อกันนะจ๊ะทุกคน วันนี้ถ้า อากาศก็ร้อนเนาะ วันนี้ถ้าพี่ป่าไม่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 ได้เป็นคนที่ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองและเรา ยังไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ เราเราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเราเป็นคนธรรมดาเป็นคนปกติ แต่ว่าตัวเรามาเรียนมาเรียนมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ฝึกฝึก ฝึกตัวเองมาเรื่อยๆฝึกตัวเองมาเรื่อยๆก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่ กลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ชีวิตตัวเองแบบมีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะตัวเราเป็นคนที่ บางครั้งเราอาจจะคิดเรื่องคนอื่นเยอะเกินไปในอดีตแต่ปัจจุบันนี้เราก็มีหน้าที่ที่ว่า ดึง ดึงตัวเองมาอยู่ในมีมีสติแล้วก็ คิดดีคิดบวกให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ อยู่ในโลกของตัวเองมากยิ่งขึ้นชีวิตใครเขาจะเป็นอย่างไรมันช่างเขาแต่ชีวิตของเราก็จงทำให้มันมีความสุขเนาะ เมื่อวันนี้ถ้าเมื่อว่าตัวเราอยากมีชีวิต ที่ตัวเราอยากสร้างความโชคดีให้กับตัวเอง แต่เรายังจะมัวไปคิดเรื่องชาวบ้านมันเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างความโชคดีให้กับตัวเราเองได้ เราก็แค่ หยุดเรื่องชาวบ้านแล้วกลับมาพัฒนา ตัวของเราอย่างพี่ป๋าก็ เรียนรู้คลิปครูแล้วก็ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ การที่เราได้มาส่งต่อ สิ่งดีๆบนโลกออนไลน์เราก็ถือว่าเราโชคดีแล้วได้ส่งต่อว่าเออชีวิตเราเปลี่ยนเพราะเราเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดชีวิตเราเปลี่ยนเพราะเราคิดดีคิดบวกชีวิตเราเปลี่ยนเพราะเรา อ่าเปลี่ยนวิธีคิดวันนี้ถ้าพี่ปาไม่ไม่รู้จักครูสิตา พี่ปาก็จะไม่รู้การที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะ เราอยู่ในคน เรามีเพื่อนเยอะเราเป็นแม่ค้า เราก็จะได้รับฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าการที่เรารับฟังเยอะมันทำให้เราแบบนิ่งเฉยหรือว่า บางครั้งมันจะเป็นแบบว่า นิ่งเขาเรียกว่า <laughs> ผลลัพธ์มันจอดมันมันมันจะ มันอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามามาเรียนแล้วเราก็จะเปลี่ยนตัวเองและให้พลังกับตัวเองว่า เราจะก้าวไปข้างหน้าหรือเราจะสร้างชีวิตใหม่สิ่งที่เราจะสร้างความโชคดีให้กับตัวเราแล้วก็แค่ฝึกการที่เราจะ ฝึกทุกๆวันของเราในการที่คิดดีคิดบวกและฝึกให้เรามี สติและมีอารมณ์ดี ฝึก สติและให้เรามีอารมณ์ดีเนาะแล้วก็ เราก็จะไปโตกับชีวิตได้ เพราะว่าจิตของมนุษย์หรือว่าจิตของเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วที่เราจะเป็นแบบว่า เป็นแบบว่า คิด มันที่เป็นครูเพิ่นสอนว่าจิตมนุษย์มันจะดิ่งลงพาเราต่ำลงบางครั้งเราคิดไปแล้วมันจะพาเราคิดไปเรื่อยจ้ะ เราต้องควบคุมสติของตัวเรา <laughs> และเรามีสตินะทุกคนเนาะ ถ้าเราอยากเป็นคนใหม่อยากสร้างความโชคดีเราก็ต้องสร้างตัวเอง มีความโชคดีเห็นสิ่งไหนก็มองเป็นบวกเห็นสิ่งไหนก็มีความสุขเห็นสิ่งไหนก็เออคิดดีคิดบวกให้กับตัวเองแล้วก็ ไม่ไปเดินไม่ได้ไปอยู่ในโลกใครแล้วก็อยู่ใน ในตัวของเราและพัฒนาตัวเองของเราพัฒนาตัวของเราไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเราเองถ้าเรายืนอยู่ใน ในในคลื่นหนึ่งที่แม่บอกว่า เราต้องยืนอยู่ในคลื่นหนึ่งคิดดีทำดี พูดดีแล้วก็โปรแกรมแต่สิ่งดีๆอยู่ในลูกของเราเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่สร้างความโชคดีให้กับตัวเองทุกๆวันของเรา แค่เรา ได้ตื่นมาเราโชคดีไหมเนี่ยโชคดีที่เราเอ่อได้มีโทรศัพท์ได้รู้จักคนทั่วโลก ได้รู้จักคนที่เข้ามาแล้วมารู้จักกันกับเรา เราเป็นคนดีเป็นคนคิดดีคิดบวกเราก็จะเจอคนคิดดีคิดบวกเหมือนเราเอง เราโชคดีที่ได้ส่งต่อสิ่งดีบนโลกออนไลน์เราโชคดีที่มีแต่ผู้คนรักเรา เรารู้สึกแบบนั้นแล้วก็โชคดีที่เรายังมีโทรศัพท์ที่ทำให้เรา ได้ไลฟ์สดได้เราโชคดีที่มีสัญญาณ ไวไฟ ที่ดีอ่ะ เราโชคดีพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะก็ ใส่พลังสิ่งดีๆให้กับตัวเราว่าเราเป็นคนโคตรโชคดี แค่เราหายใจแล้วได้พูดแต่สิ่งดีๆนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วเนาะ วันนี้เราจะสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์เราก็แค่ฝึกความโชคดี บ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆอย่าหลุดออกจากสติแต่จงดึงสติมาอยู่กับตัวเราแล้วก็จงไปต่อกับชีวิตที่ มีความสุขในการที่ให้มีความสุขในการที่สร้างชีวิตใหม่ของเราเนาะวันนี้ก็มาใน day เก้า มาใน day เก้าย้อนเรียนแล้วก็ย้อนส่งด้วยเนาะพี่ปาก็จะย้อนเรียนย้อนส่ง day เก้าวันนี้พรุ่งนี้ก็พบ พบกันใหม่ใน day สิบใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปของพี่ปาเนาะด้วยรักจากใจ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ day สิบจ้าสวัสดีค่ะ love you.